มาอัปเดตล่าสุดเด้อพี่น้องเรดาร์ตรวจฝนทางอีสานตอนบนและอีสานตอนล่างล่าสุดช่วงสายนี่ไปจนถึงเที่ยง ฝนอยู่อำเภอใดแน่กี่ขออนุญาตเริ่มที่อีสานตอนบนก่อนเนาะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอปากคาดอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬอำเภอสุวรรณคูหาอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอโพนพิสัยอำเภอเฝ้าไร่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอหนองสูงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารอำเภอโพนทองเมยวดีหนองพอกทุ่งเขาหลวงอาจสามารถเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรจ้าต่อกันที่อีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตอำเภอดงหลวงหนองสูงนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารอำเภอเมยวดีอำเภอทุ่งเขาหลวงอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดและก็สปป.ลาวจ้ะกลุ่มฝนหนักนี่ตรวจบ่พ้อตกหรือบ่ตกจังใดมาแจ้งข่าวในเด้อสำหรับอำเภอที่แจ้งไปเนาะจ้าจังใดกี่กสิเกาะติดสถานการณ์รายงานแต่ละอำเภอให้ว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะสำหรับคลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย